เซ็ตปิดที่พันห้าร้อยหกสิบสี่วันนี้คุณธวัชชัยว่าวัดยังไงบ้างคะ
หลุดแล้วครับม่อน
อ้าวในส่วนของคุณธวัชชัยมองว่าหลุดนะฮะ
หนึ่งหนึ่ง หลุดครับ หลุดหนึ่งห้าหกห้านะครับ ก็หลุด Rising Three นะครับ หลุดร่วงลงมาจากแท่งสีเขียว
อืม อ่าสัปดาห์หน้าต้องเป็นยังไงต่อถ้าหลุดแบบนี้ฮะ
นะครับ หลุดแบบนี้แล้วก็มี volume นะครับ ก็ สัปดาห์นี้มี volume นะครับ ก็กลายเป็นว่าสัปดาห์นี้แท่งแดง ขายนะครับ ก็ มีโอกาสเป็น ขาลงอะครับ จบรอบอะ
โอเคมีโอกาสเป็นขาลงนะฮะ
ตอนนี้นะครับ ก็ถ้าสัปดาห์หน้านะครับ มากลับมายืนหนึ่งห้าหกห้าไม่ได้นะครับ ก็ก็จบ นะจบรอบก็ระวัง
เอาเดี๋ยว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 หมายความว่าสัปดาห์หน้าก็ต้องไปลุ้นกันอีกว่า จะตีกลับมายืนที่หนึ่งห้าหกห้าได้ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อก็ต้องรอตรงนั้นอีกใช่ไหมคะ
ก็ถ้าไม่ได้ ใช่ไม่ไม่ต้องรอแล้วครับ <laughs> จริงจริงๆก็มันคือแนวแนวต้านแล้วไงแนวรับกลายเป็นแนวต้านไปแล้วอะหนึ่งห้า
รอดู
หกห้านะครับถ้ากลับมายืนได้ก็โอเค แต่ถ้า แต่ผมว่า เอ่อถึงอาจจะเด้งกลับมาปิ่มๆอย่างเงี้ย ถ้าปิดยืนไม่ได้ก็ อยู่คือมันหมด story จริงๆอ่ะพี่ม่อนตอนเนี้ย
อืมอืมอืม
ครับประกาศงบก็ก็จบหมดแล้ว ก็รู้แล้วก็ไปดีไหม
อ่ะถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ ซีรีส์ H ก็ต้อง short เลยหรือเปล่าคะ
อ่ะควรจะ short ไว้ครับ อย่างนี้นะครับแล้วก็
short ตรงไหนคะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูก่อน
short นี่เลยครับ เนี่ย ผมว่าเล่น short ได้ตรงนี้นะครับ
เก้าแปดเก้าแปดเท่าไหร่
แล้วก็ ก็เอา
เก้าเจ็ดแปด
เอ่อเดี๋ยวนะ ผมกด Series H ก่อน
อ่ะกดมาเลยน้อง
อ่าเก้าเนี่ยครับเก้าจุดแปดตรงนี้ครับ short ได้ short ไว้เลย แล้วก็ถ้าวันไหน ยืนหนึ่งเอ่อเอาเอาเอาเซตนะครับ เป็นเกณฑ์นะ เราเราใช้เซตเป็นเกณฑ์นะครับหนึ่งห้าหกห้าเป็นเกณฑ์
ค่ะ
ถ้าวันไหนปิดยืนได้
เดี๋ยว
นะครับ ก็ปิด short แค่นั้น แต่ถ้ายืนไม่ได้
หนึ่งห้าหกห้า
ครับ ถ้ายืนไม่ได้ก็ let profit run ไปนะครับเพราะว่าอีก
ตอน
อีก step หนึ่งแนวรับก็คือพันห้าห้าสิบนะครับ
พันห้าห้าสิบแป๊บนึง
ได้เซตเล่นได้สิบห้าจุดส่วน เซ็ต ห้าสิบ Series H นะครับ ก็น่าจะได้สักสิบจุดนะครับ ก็น่าจะลงมาที่ เก้าหก เก้าหกแปดแถวเนี้ยนะครับ
ค่ะ อืม
ครับผม
อืมตอนนี้เก้าหกเอ้ยเก้าเจ็ดแปดก็จะไปเจอที่เก้าหกแปดนะฮะ
อืม ใช่ ใช่ครับเก้าเจ็ดศูนย์เก้าหกแปดแถวนั้นนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ครับ น่าน่าจะได้
short short ตรงนี้นะเดี๋ยวพี่ดูก่อนแป๊บหนึ่งนะ
ใช่ใช่ใช่ก็ follow short ได้ครับตอนนี้
อ่าแล้วแต่คนเป็นเป็นแบบไหน
ครับ ครับ
เหตุผลไหนก็ว่ากันนะฮะ
ครับผม
ก็รอแนวรับ short อ่าดูแนวรับใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ ก็ยัง short ได้ตรงนี้ครับ
แนว ที่เก้า หกแปดค่ะอีกสิบจุดนะฮะ
ครับผม อีกสิบจุดครับ
โอเคคุณธวัชชัยมองไปสิบจุดนะฮะ
น่าจะเล่นได้ ครับ ใช่ แต่ถ้าเซตยืนกลับมายืน หนึ่งห้าหกห้าได้นะครับ ก็ปิด short ไป
อืมหนึ่งห้าหกห้า
ปิดยืนนะปิดยืนนะหนึ่งห้าหกห้า
ต้องปิดเลยนะต้องปิดเลยนะ
อ่าเอาราคาปิด
ต้องคัดอ่ะเขาเรียกต้องคัดอ่ะ
ใช่ใช่เอาราคาปิดแล้วกันครับ
ต้องคัด อ่าต้อง
สัปดาห์หน้าวันไหนยืนได้ก็ปิด แต่ถ้า
โอเค
ยืนไม่ได้ก็เลย profit run ไป แล้วก็ไปดูที่เก้าเอ่อเป็นเป็นทีละ step อะ
อืม
ซีรีส์ H ก็เก้าหกแปดนะครับ
อ่ะ อ่ะ
ส่วนเซ็ตก็พันห้าร้อยห้าสิบ
ค่ะ ค่ะ
ครับแนวรับ
ค่ะวิธีการของฟิวเจอร์ถ้าไม่ได้ก็คือเสียไปเลยนะฮะ
ใช่ใช่ครับ
โอเคนะฮะไม่มีเสมอทุนนะฮะ
ใช่ครับ ก็จุดเข้าจุดจุดเข้าเหมือนเดิม
ใครยอมเสียยอมได้เท่าไหร่
เหมือนเดิมครับ จุดเข้าคือจุดออกเหมือนเดิม
ค่ะค่ะจุดเข้าคือจุดออก
ครับ ครับ
จุดคัดนั่นเองอ่ะทีนี้มาดูหุ้นของคุณธวัชชัยนะคะ
ใช่ ครับ ก็เมื่อเช้าก็เอ่อ
อ่า
stop ตัวทิปนะครับ แล้วก็แนะนำให้ switching ไป B-Land นะครับ
อ่า
ตัวทิปก็หลุด low ลงมาวันนี้ สี่สิบเจ็ด นะครับ ก็อย่างที่บอกครับว่ามันเป็น
ค่ะ
stick sandwich แล้วแบบนี้นะครับ
อืมอืม
ก็มีโอกาสลงมากกว่าขึ้นนะครับ กว่าจะ ก็ดูประกาศงบก่อน คือผมว่างบไม่ได้แย่นะครับ แต่ว่า
อืม
ถ้าสัญญาณอย่างเงี้ยก็คือไม่ดีไม่ดีอย่างที่คิดหรอก นะครับ มีแรงขายออกมาก่อนแบบนี้นะ
ค่ะ
inside ทำงานนะครับ ก็รอดูงบเดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นใหม่นะครับ เพราะว่า
อืม
ถ้าตลาดลงนะครับ พอประกาศงบเสร็จนะครับ ตัวทิปนะครับ ก็น่า ขายปันผลแล้วก็ย่อลงมาแนวรับที่ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า นะครับ
อืม
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อนอยู่แถวลงไปแถวนั้นเนี่ยเดี๋ยวค่อยแนะนำกลับมาเล่นอีกครั้งนะครับ คือตัวนี้ผมมอง
ค่ะ
long term อยู่ละ ปีนี้ก็กำไรโตเหมือนเดิม
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ครับผม
อ่าส่วนหุ้นที่เคยแนะนำ ที เค ล่ะคะ
ที เค นะครับ ต่ำกว่า สิบสองห้า เก็บอย่างเดียวครับ
โอ้
ครับ
ทีเค
เก็บได้ครับเพราะว่ามันมันอยู่ในช่วงเก็บครับ ตัวนี้
ต่ำกว่า สิบสองบาท
มันอยู่ สิบสองห้า เก็บได้
ก็ตอนนี้มัน สิบเอ็ดบาทแปดนะ
ก็เก็บเนี่ยฮะ เก็บอย่างเดียว อยู่โซนซื้อ
<laughs>
อยู่โซนซื้อเท่านั้นครับไม่ใช่โซนขาย
สะสมได้
ใช่ครับไม่
โซนซื้ออ่าต้องรู้คำว่าโซนนะฮะโซนซื้อ
โซนซื้อ ใช่ คือคือผมมองถ้าถ้าจะเอาเล่นรอบใหญ่อะผมมองโซนซื้อโซนขาย ตอนนี้มาอยู่โซนซื้อก็ซื้ออย่างเดียว
อืม
ครับ เพราะว่าราคามันต่ำมากนะครับ คือผมมองมันจะกลับไปแถว
อืม
สิบสี่แปด ได้นะครับ ปีนี้
อืม อืมอืม
ครับงั้นก็คือเก็บต่ำกว่า สิบสองห้า เก็บสะสมนะครับก็ผมว่ากำไรมีโอกาสโต
โอเค
ทุกไตรมาสนะครับ
ค่ะอ่า
ครับ ทีเคนะครับลุ้นลุ้นกำไรได้ทุกไตรมาส
อ่าได้ อ่า ค่ะ
ครับ ครับผม
โอเค
ส่วน B-Land ก็ไม่ต้องพูดถึงครับ ต่ำกว่าบาทเก้าสิบซื้ออย่างเดียวเท่านั้น
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปฟังเหตุผลพรุ่งนี้แล้วกันว่า
อ่า โอเค
ทำไมถึง strong buy มากนะครับ
อือหือช่างกล้านะเนี่ย
B-Land ครับผม <laughs> ครับ
<laughs> ค่ะ
ก็เราก็ใช้กลยุทธ์นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือ short hedge port ไปนะครับไอ้ตัวหุ้นนะครับ
ค่ะ
หุ้นแนะนำผมก็ตอนนี้มีอยู่
อืม
ในพอร์ตตอนนี้มีอยู่สองตัวละก็คือ B-Land น้ำหนักเยอะหน่อยแล้วก็ ที เค
ค่ะ
ทยอยเก็บนะครับแล้วก็ มอง future เนี่ยนะครับ ซีรีส์ S เอส ห้าศูนย์ เอส หนึ่งเจ็ด นะครับเป็นขา short นะครับ
ค่ะ
ก็ถือเหมือนกับการ short short hedge พอร์ตแหละนะครับก็ถ้าใครมีอย่างนี้ผมคิดคำนวณอย่างนี้ครับถ้าใครมีพอร์ตหุ้นหนึ่งล้านนะครับ
ค่ะ
ก็ถือหุ้นหนึ่งล้านนะครับถ้าจะ short เนี่ย
อืม
short hedge พอร์ตเนี่ยก็ short future เนี่ย
อืม
ห้า ห้าสัญญาประมาณ
อืม ค่ะอ่ะ
นะครับ ก็ short ห้าสัญญาแค่นั้น hedge พอร์ตไว้ใครมีสิบล้านก็พอร์ตเอ่อก็
ชนะสัญญา
short ห้าสิบสัญญา นะครับ
อ่าอ่ะลองดูลองดู
ห้าสิบสัญญา ใช่ใช่ก็ short hedge พอร์ตไว้ครับครับผม
เห็ดเห็ดเห็ด hedge port นะฮะ
ใช่ใช่
hedging port โอเค
hedging port ครับผม
ค่ะ อ่ะ ได้ พรุ่งนี้เจอกันนะ คุณธวัชชัย ห้ามไปไหนกลับบ้านพักผ่อนให้เต็มที่นะ
ครับ ได้เมื่อกี้เพิ่งส่งสไลด์พี่ยุ้ยไป
อ่าได้ค่ะ
<laughs> มึนเลย
มึนเลย
ปั่นสไลด์
เอ่อ เด็กวัยรุ่นอย่างนี้แหละ คุณผู้ชมนะ ชอบอะไรลน ตูดนะ ค่ะ ได้ค่ะ
ครับ
แล้วปิดตรงไหนนี่ลงมาแล้วนี่
โอเค
เก้าเจ็ดหกละ ตึ๊ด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 
ครับก็
เก้าเจ็ดแปดได้สองจุด
ก็นะครับก็
ของคุณธวัชชัย
ผมว่าเผ ครับผมว่าเผลอๆก็ลงเราไปดูที่อาทิตย์หน้านะครับหนึ่งห้าห้าศูนย์ถ้าหลุดก็ก็ลงยาวครับก็ลงได้อีกยาว
โอเคโอเค
ครับก็พันห้าร้อยครับ
จ้าจ้า
ครับ
อ่ะ
ครับผม
อ่ะ เก้าหกเจ็ด เก้าเจ็ดหกสิบจุดนะ
ครับ
ขอบคุณนะ
ครับผมโอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมนั้นก็เป็นข้อมูลของคุณธวัชชัยนะ ก็วิธีการเขาก็เป็น hedging อย่างเดียวนะฮะ <laughs> สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของวงเงินที่คุณผู้ชมมีอยู่